สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย โอ้ย ความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นเจ้าแม่พี่น้องค่ะ บ่ได้เป็นเด้อค่ะ บ่สมหวังเด้อแม่ บ่สมหวังค่ะ บ่ได้เป็นเจ้าแม่ซ้ำ บ่ได้สมหวังซ้ำพี่น้องเอ้ย เฮ็ดแนวใด โอ้ย ก็คิดว่าสิได้เป็นเจ้ามงเจ้าแม่นำเขาซะดอก สรุปแล้วบ่ได้เป็นเจ้าแม่เด้อพี่น้อง บัดนี้หาหม่องพักผ่อนหย่อนใจก่อนบัดนี้ เฮ็ดแนวใด ชีวิต หวังว่าสิได้เป็นเจ้าแม่ โอ้ย เพิ่นก็เก่งอย่างคักแม่ โอ้ย โซคือ นั่งลุ้นจนว่าสิเป็นลมแม่ เฮ็ดงานไปนำ ลุ้นไปนำพี่น้องค่ะ กลับมามุมเก่ามื้อเช้านี้ก่อนบัดนี้ ว่าสิมาแวะกินคงกินข้าว บัดนี้หมดแฮงหลายแม่ขา ลุ้น โอ้ย ใจไปก็เกือบสิขาดพี่น้องค่ะ ว่าสิได้เป็นเจ้ามงเจ้าแม่นำเขา บ่ได้เป็นแล้ว แล้วก็เจ้าแม่อันว่างตอนบ่ายหั่น ตอนนี้หั่นไปเที่ยวต่างประเทศอยู่เด้อ จักไปเสยแล้วเจ้าแม่อันปูนาหั่นไปเที่ยวต่างประเทศแล้วพี่น้องค่ะ บัดนี้หั่น <laughs> ว่าสิได้โด่งได้ดัง โอ้ย <laughs> อันแม่ผู้ใหญ่ปูนาก็ว่าสิได้โด่งได้ดัง ว่าสิได้เป็นเจ้าแม่ปูนานำเขาแน่สะดอก เพราะอันเอฟซง FC สิได้ว่าติดตรงติดตามหลายๆ แน่สะดอก สิได้ได้ละบัดนี้ <laughs> ลาวบ่อยู่แล้วเด้อ เจ้าแม่ปูนาหันไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว บ่ต้องตามหาลาว ลาวสิกลับมาอีกเทื่อหนึ่งก็วันที่ 29 30 พุ้นละ เจ้าแม่ปูนา บ่ต้องตามหาเด้อ บ่ต้องตามหา เก็บกระโปรงเก็บกระเป๋าไปเรียบร้อยตั้งแต่ 4 โมงแลงเปิดอาลาด เฮ็ดได้ บ่ต้องพากันตามหาเจ้ามงเจ้าแม่หั่น เจ้าแม่ปูนงปูนาหั่น 4 โมงแลงมาปุ๊บ แล้วเก็บกระเป๋าแล้วเปิดอาลาดแล้วไปแล้ว สั่งลูกน้องปิด สั่งลูกน้องปิดคงปิดเครื่องเลยนะพี่น้อง นี่ สั่งพี่น้อง สั่งลูกน้องปิดคงปิดเครื่อง เลิกงานเพิ่นว่า 4 โมงแลงเฮ็ดได้สั่น โอ้ย บ่อยู่แล้ว เจ้าแม่ปูนาหั่นเฮ็ดได้ โอ้ย แม่กัดน้อยเดียวแม่เอ้ย เขาก็ยังเว้าอยู่ 979 ก็เป็นไปได้เด้อ บัดนี้ออก 9 เอ้ย 7797 ก็เป็นไปได้เด้อ บัดว่าเฮ็ดจั่งใดบัด 757 บัดนี้ โอ้ บัดไปบัดนี้ฮะ แล้วบัดทีนี้ 58 ฮะ 85 อายุหลวงนาที่เสียบัดนี้ บัดนี้ โอ้ย เจ้าแม่ก็หมดคำสิว่า เฮ็ดจั่งใด เจ้าแม่ก็เจ็บหนักเด้อ เจ้าแม่ก็ปากบ่ออก ได้ดมยาดมพุ้นแหละ เอานั่งฟังไปนั่งฟังมา เอามือซ่าหายาดมนำแทบบ่ทันพี่น้อง เฮ็ดแนวใด ผู้ใดมาถามหาเจ้าแม่ปูนงปูนาหั่นก็บอกว่า ลาวไปเที่ยวต่างประเทศแล้ว กลับมาอีกเทื่อหนึ่ง 29 30 พุ้นละ ก็สิกลับมาอีกเทื่อหนึ่งเด้อ บัดนี้ฮะ เก็บกระโปรงเก็บกระเป๋าเปิดอาลาดไปอย่างใหญ่เลยบัดนี้ฮะ ปานนั้นบอกก็กดติดตามเด้อ จักหน่อยสิหาตัว จักหน่อยบ่าอันคันเข้ามาบ่าสิหาตัวบ่เห็นเด้อ เพราะว่ากดก็กดว่าซั่นเด้อ เอ้า อย่าไปยอมแพ้มัน ยอมแพ้แต่มื้อนี้ล่ะ มื้อหน้าเอาใหม่ อย่าไปยอมแพ้ ตราบใดที่อันแม่ผู้ใหญ่ยังอยู่ แม่ผู้ใหญ่บ่พาทุกคนยอมแพ้ดอก เดี๋ยวสักมื้อหนึ่งมันต้องมีมื้อของเฮา ไผที่ติดตามแม่ผู้ใหญ่ปูนา ไผที่ติดตามข้อยนี่ มันต้องมีมื้อหนึ่งของเฮาที่เฮาก็สิได้เฮแม่ มันต้องมี อย่ายอมแพ้ค่ะ ทุกคนค่ะ เอาก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อ เห็นว่าบ่เข้าก็อัน ก็สิบ่กดติดตามกันนี่ ก็กดให้แหน่จักหน่อย <laughs> นี่ มาหาหม่องนั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อน ไล่ลูกน้องปิดเครื่องตั้งแต่ 4 โมงแลงแม่ พอจะฟังเสร็จปุ๊บ บัดนี้ปิดเครื่อง ปิดเครื่อง เลิกงาน เลิกงานว่ะ ปกติเลิก 5 โมงแลงนะ สั่งลูกน้องเลิกตั้งแต่ 4 โมงแลงแยกย้ายว่ะ แม่ผู้ใหญ่ก็สิออกมาหาที่นั่งพักผ่อนหย่อนใจก่อนบัดนี้ สงบสติอารมณ์และเฮ็ดได้ซะ มันเปลี่ยนไปแล้ว สิแนวใดซะบัดนี้ หลุดจุดปุด หลุดป่องขาบัดนี้ อุ้ย หมดคำสิว่า หมดคำบรรยายพี่น้องเอ้ย นี่ ได้มานั่งหายใจอยู่นี่ ตากลมก่อนนี่ เฮ็ดแนวใด กะสิแวะกินข้าวก่อน ต้องรีบกินข้าวก่อน 6 โมงเย็น ก่อนทุ่มหนึ่ง มันจะได้ไม่อ้วน เพราะมื้อนี้กินแต่สุกี้ กะสิกินข้าวก่อน บ่โชคบ่หมานกะอย่าดอก ซื้อกินคือเก่า บะอันนั้นบ่เห็นเสียดาย บะสิมาเสียดายกับอันซื้อข้าวกินบัดนี้ โอ้ย คันแม่นผู้ใดถามหากันว่า เจ้าแม่ปูนาไปไสหั่น พี่น้องบอกเพิ่นนี่เด้อ ไปเที่ยวต่างประเทศ บ่มีกำหนดกลับ <laughs> ไปแล้ว เจ้าแม่ปูนาอันที่ว่านั่งอยู่บ่ายโมง บ่ายโมงหั่น ไปแล้วได้แม่เอ้ย ไปต่างประเทศบ่มีกำหนดกลับเด้อ บ่ต้องถามหา <laughs> ใครอยากเจอละมาใหม่ 29 30 มาใหม่ ได้เจอแท้ เฮ็ดได้ หมดคำสิว่าแม่เอ้ย ยังว่าหมดปีลาลาเลย ยังว่า ดวงบ่ให้ เอา พวกเจ้าก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้ข้อยแม่ เฮ็ดจั่งใดเฮาก็เป็นกำลังใจกันได้ อย่าซ้ำเติมกันได้ เฮ็ดจั่งใดก็เป็นกำลังใจให้แน่ อย่าซ้ำเติมกันเด้อ เฮ็ดจั่งใด ใจมันก็อยากให้เข้านี่ล่ะ ใจมันก็อยากให้ทุกคนมานี่ล่ะ ในเมื่อมันบ่หมานก็อย่าทิ้งกันได้ อาสุซ้ำเติมกันได้ กดติดตรงกดติดตามไว้ได้แม่ สิบอกให้ พวกเจ้ากดติดตามข้อยก็เป็นกำลังใจแล้วล่ะ เอา กดติดตามให้แน่ นี่ล่ะ เฮ็ดคลิปนี้เสร็จปุ๊บนี่สิไปหากินคงกินข้าว สิไปนั่งพักผ่อนหย่อนใจ เฮ็ดจิตใจให้สงบ สบาย บ่ต้องคิดหยัง บ่ต้องเครียดหยังหั้นนะ มันผ่านไปแล้ว เราเอากลับคืนมาไม่ได้ เราต้องรอใหม่วันที่ 30 วันสิ้นปีบัดนี้ เรายังมีวันแก้ตัวนะครับ ปีนี้ยังมีเหลืออีกหนึ่งครั้งค่ะในการแก้ตัวแม่ อย่ายอมแพ้ วันที่ 30 อาจจะเป็นวันของเราก็ได้ อาจจะได้เงินแบบกินปีมงกินปีมงกินใหม่ เลี้ยงสลงสลองปีใหม่ก็ได้เด้อ นิดหน่อยหนึ่ง ถ้าแม่นได้สามตัวตรงๆ 797 บ่ค่อยแม่ โอ้ หมดคำสิว่า ไปบ่ถูก ไปบ่เป็นเลยคิด สมอง นั่งลุ้นอยู่หั่นจนใจสิขาดแม่ บ่เป็นอันได้เฮ็ดงาน ลุ้นอยู่หั่นจนว่าใจสิขาด บ่เป็นอันได้เฮ็ดงงเฮ็ดงานพี่น้อง อีหลี นิดหนึ่ง โอ้ย ถ้า 779 ละ อีหยังมาข้างหลังนี่ มีเปอร์เซ็นต์ถูกหลาย บ่ค่อย 79 แบบไล่ไปเลยนะ เอา 79 ตาม 7 มาตัวแรกแล้วกัน บ่เข้าให้แน่เนาะ ยังว่า นิดเดียวพี่น้อง นิดเดียวยังว่า ลุ้นเป็นลุ้นยังว่า โอ้ย เฮ็ดจั่งใด เอาเป็นกำลังใจให้แน่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แน่เด้อ ผู้ใดถามหาแม่ผู้ใหญ่ปูนาไปที่ ไอ้เจ้าแม่ปูนาไปเที่ยวต่างประเทศ ข้าอยากเจอมา วันที่ 29 30 จะสิได้เจอเด้อ ช่วงนี้บ่ต้องตามหา บ่ต้องตามหาดอกพี่น้อง กดติดตามไปโลด เดี๋ยวได้เจอลาว 29 30 ได้เจอแน่นอนเลยค่ะ เจ้าแม่ปูนาฮะ ตอนนี้เหลือแต่แม่ผู้ใหญ่ปูนาแหละนั่งอยู่นี่ฮะ ก็สิได้รีแอคชั่นพระเอกหมอลำคือเก่าแล้ว เฮ็ดได้ซะ เฮ็ดได้ซั่น เอา คันแม่นผู้ใดถามหาก็บอกลาวบ่อยู่แล้ว เจ้าแม่ปูนาหั่น เก็บกระเป๋าไว้ตั้งแต่ 4 โมงแลงแล้ว เปิดอาดลาดแล้วพี่น้องค่ะ เจ้าแม่ปูนาหั่น ส่ำนี้ล่ะ เอาเป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อ เดี๋ยวมีหยังสิมาอัปเดตอีกนี่ ไปนั่งเฮ็ดให้จิตใจสงบก่อน ให้ใจร่มๆ ใจเย็นๆ ก่อน มีอารมณ์ดีแล้วก็สิกลับมาไลฟ์สดสู่ฟังเด้อ เอา กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แน่ เอาสุซ้ำเติมก็ได้ เห็นว่าก็ได้ พลาดก็อย่าซ้ำเติมกัน วันที่ 30 ยังมีแม่ เอา แล้วจั่งเจอกันนะคะ